สวัสดีครับ สุชาติสวนพูลเพชรเพชรเป็นล้าน เวอร์ชั่น 2 สวัสดีครับ ชาว YouTube ทุกท่านที่รักในการทำทุเรียนทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้จะมานำเสนอด้วยเรื่องของการแตกใบอ่อนนะครับ ของต้นแถว A ต้นที่นี้นะครับว่า เที่ยวที่แล้วเนี่ยครับถ้าเราแต่งลูกพอดีต้นนะครับ ด้วยกำลังของเขาอย่างเล็กนะครับ ลูกก็จะเหลืออยู่ประมาณไหนนะครับ ก็จะมาดูผลลัพธ์นะครับ ว่าเขาหลุดรอดแค่ไหนนะครับ แล้วก็เราก็จะได้ขาย ได้ตังค์ <laughs> อันนี้ก็จะแตกแล้วนะครับ ใบอ่อนนะครับเนี่ยก็แตกก็ไม่เป็นปัญหานะครับ ต้นนี้นะครับ ต้นที่ แถว A ต้นที่6นะครับ แถว A ต้นที่6ตอนนี้แหนงก็มีแล้วนะครับ ก็ลูก ก็เหลืออยู่ นะครับดู นะครับ ลูกเหลืออยู่ประมาณ นะครับกิ่งนี้นะครับ กิ่งประมาณ1นิ้วนะครับประมาณ1นิ้วก็เหลืออยู่ลูกหนึ่งนะครับ อยู่ลูกหนึ่ง อันนี้ยังไปได้อีกนะครับ ได้อีก ก็จะโตอยู่พอได้ขายอยู่พอได้ขาย <laughs> 1ลูกแล้วนะครับ ต้นนี้ เหลืออยู่1 2 3 4 5 6 7 8เหลือ8ลูกนะครับ หลังจากที่หลุดรอดวิกฤตการณ์แล้วเห็นไหมครับ กิ่งประมาณ2นิ้ว2นิ้วก็เหลืออยู่1ลูกนะครับ ฮะ สวัสดียาย ยายมานะครับก็เลยมาถ่าย ให้ดูว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ ที่เราพยายามแต่งแล้วให้หลุดรอดมาจากการแตกใบอ่อนนะครับนี่ฮะ ก็เหลือประมาณนี้ก็ยังได้ขายนะครับนี่ฮะใบที่แก่แล้วนะครับต้นนี้ นะครับในใบชุดนี้ก็เขียวเข้มนะครับ ก็ ใบที่มาใหม่ครับก็ประมาณนี้ครับ1 2 3 4 5 5 5ชุดใบก็ไม่ใช่5ชุดใบ5ใบนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้4ชุด4ใบนะครับ เห็นไหม ถ้าแต่งมันก็จะมีอาหารส่งไปพอดี ก็จะไม่หลุดร่วงมากนะครับ วันที่แล้วผมไม่แต่งต้นนี้เดี๋ยวพาไปดูต้นนี้ พาไปดูต้นนี้นะครับที่ผมปีนไป นะครับอย่างต้นนี้ต้นข้างเคียงแถวเอเหมือนกัน นะนิ้วครึ่งนะ นิ้วครึ่งนี่เหลืออยู่4ลูก ที่จริงเขาจะต้องเหลืออยู่เดี๋ยวดูชุดใบ เดี๋ยวดูใบกำลังมาเห็นไหมครับนี่ระยะของเขาใบกำลังมานะครับ ใบกำลังคลืบคลานมานะครับเนี่ยเห็นไหม นี่เห็นไหมเนี่ยขณะนี้ต้องเริ่มแต่งได้แล้วนะครับเขายังไม่คลี่ เขายังไม่คลี่นะครับนี่ ก็เหลืออยู่ ดูหลอดอาหารนะครับ นี่สองลูกก็น่าจะเร็วให้เร็วที่สุด นะครับ มาดูต้นนี้ที่เราแต่งวันนั้นที่ผมปีนไป มาดูลูกลักษณะลูก นี่ครับ มีสองลูกจริงประมาณนิ้ว สองนะ นิ้วสองนะครับไว้สองลูก ผมตัดแต่งหมดแล้วนะครับ ก่อนมี3-4ลูกมองเอาออกนะครับลักษณะใบ กำลังมานะเห็นไหม นี่กำลังมานะครับเนี่ย วันก่อนก็ฉีด ปุ๋ย0 52 34ไปแล้ว นะครับ กับแคลเซียมโบรอน นะครับกับแมกนีเซียมเพราะว่ามันมีใบที่มัน คลี่มาแล้วก็เติมช่วยมัน นะครับนี่ฮะกำลังมา กิ่งไหนที่มันมีอยู่3 4 3เนี่ยผมก็เล็ม เหลืออยู่น้อยแล้วปีนเดี๋ยวผมจะลองปีนให้ดู นี่ฮะนะครับ กิ่งนี้4 3 4ลูกก็บอกเหลืออยู่แค่นี้ นี่ครับ เหลืออยู่2ลูกนะครับตรงนี้ ก็โตเร็วนะครับสังเกตแล้วก็โตเร็วโตเร็วมาก ก็มาดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เหลืออยู่3ลูกน่าจะเหลือ2ลูกพอ ครับ โอเค นะครับสุชาติสวนพูลเพชรก็ขอนำ การจัดการเรื่องของลูกกับ ใบนะครับมาฝาก นะครับก็รีบจัดการให้เร็วนะครับ ระยะใบเนี่ย เดี๋ยวถ่ายดูใบเลยนะครับนี่เห็นไหมครับกำลังมา สุชาติสวนพูลเพชรก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม ขอให้จัดการเรื่องของใบอ่อนให้ถูกวิธี แต่งลูกให้ทันนะครับ รอดพ้นจากวิกฤต ใบอ่อน สวัสดีครับ